สวัสดีครับพบกับผมนะครับฟุก วันนี้ผมมารีวิวแผ่น วีซีดี มวยปล้ำนะ ของบริษัท Giant Picture จำกัด เป็นบริษัทที่ต่อจากบริษัท Video Square นั่นเอง หลังจาก Video Square แบบ เลิกทำมวยปล้ำอ่ะพูดง่ายๆ Giant Picture ก็มารับช่วงต่อนะครับ ชุดนี้เป็นชุด TBS The King of the King The King of King ชุดที่ 1 เนี่ยครับ รวมสุดยอดแมตช์ของ TBS นั่นเอง เป็นของนัตติงภาคนะครับ จัดจำหน่ายโดย Giant Picture 160 บาทจริงๆไม่ใช่อ่ะ โอเคเราไม่พูดอะไรมากครับ เอ้ย มีทั้งหมด 3 แผ่นนั่นเองเนี่ยนะ โอ้ย มีทั้งหมด 3 แผ่น โอเคมาพูดถึงแมตช์กันดีกว่า แมตช์ก็จะมีอันนี้เป็นชุดที่ 1 นะ มันออกมาทั้งหมด2 ชุดนะครับ ชุดละ 3 แผ่น 6 แผ่นนั่นเอง ครั้งแรกกับการรวมฮิตแมตช์สุดมันของทิเบต ชีวิตส่วนตัว อะไรเงี้ย มันมีแมตช์ทิเบตเจอแมนคายศึกรอ 23 สิงหาปี 99 แมตช์ไม่มีกติกาเจอสโตนโคโนโมซี่ 99 Hell in a Cell ในศึก No Way Out อ่ะ 2000 อ่ะ เจอมิกฟูรี่หรือแคตตัสแจ็คหรือแมนคาย แล้วก็แมตช์การปล้ำที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ โดยแมตช์เนี้ยเป็นแมตช์ Royal Rumble 2002 มันจะมาไม่เต็มแมตช์นะ มันจะมาเฉพาะตอนที่เบสออกมาแล้วก็ยาวจนจบแมตช์ ที่เบส ปล้ำกับไอเนี่ยต้องย้อนความว่าที่เบสปล้ำกับ จับคู่กับสโตนโคมั้งเจอกับ เจอริโก้กับคริสเบนวาในศึกรอปี 2001 ที่เบสบาดเจ็บหัวเข่า แล้วก็ ต้องแบบพักการปล้ำไป 8 เดือนจน ได้กลับมาเนี่ยใน Royal Rumble เนี่ย ผมก็อยากรู้ว่าถ้าทิเบตกลับมาไม่ทันใครจะเป็น ผู้ชนะ Royal Rumble นะครับ เป็นความโชคดีของทิเบตได้มั้งที่กลับมาพอดีอะ โอเคเรามาพูดแมตช์แรกดีกว่า แมตช์แรกเป็นเบสเจอแมนคายปี 99 ตอนนั้นแมนคายก็ใส่สูทแบบ เหมือนแบบพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ย ใส่สูทผูกไทไม่ใช่สูทดิเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาว แล้วก็ผูกไทที่เบสตอนนั้นก็ กำลังเป็นแบบ ขึ้นมาเลยอะ ปี 99อะยังแบบ อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่น่าจะแบบประมาณสัก 30 ก็ไม่ถึงกับเยอะนะ ตอนนั้นประมาณ 29 30 ชีวิตนะตอนนั้นอะ Triple H ไม่แน่ใจว่าเป็นแชมป์หรือเปล่านะจำไม่ได้เจอกับแมนคาย โดยแมตช์นี้มีเชนแม็กแมนเก็บเป็นกรรมการพิเศษ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าแล้วก็มีเดอะล็อกออกมาด้วย เดอะล็อกก็มานั่งคุยข้างเวที มานั่งคุยข้างเวที พอมานั่งคุยข้างเวทีปุ๊บ เชนแม็กแมนก็มาเป็นกรรมการ พอแมนคายได้เปรียบอะเล่นงานไปเรื่อยๆ จนแบบเชนแม็กแมนแบบเหมือนแบบแกไม่ยอมที่จะมานับตอนที่แมนคายกดใช่ไหม แมนคายก็เอาถุงเท้าออกมาเดอะซ็อกโก้อะไรนะมิสเตอร์ซ็อกโก้อะ มายัดปากเชนแม็กแมน แล้วก็เล่นงานเชนแม็กแมน เชนแม็กแมนโดนลูกหลงใช่ไหมตกลงไปแล้วก็เดอะล็อกก็โดนด้วยมั้งแมตช์เนี้ย แล้วก็คนที่โดนซ็อกโก้อีกก็จะเป็นพวก ใครที่มันวิ่งออกมาน่าจะเป็นแบบไชน่ามั้ง ตอนนั้นใช่ไชน่าตอนนั้นเป็น รู้สึกเป็นแฟนทีเอสมั้ง ใช่เป็นแฟนทีเอสนั่นแหละ ออกมาจะช่วยใช่ไหม ออกมาจะช่วยก็เจอนี่ เจอ ไม่แน่ใจใช่เปล่าอ่ะ นั่นแหละโดนไอ้ถุงเท้าของแมนคายของแมนคายนั่นแหละ สุดท้ายใครชนะต้องไปติดตามผมลืมแล้วอ่ะแล้วก็ แมตช์ที่สนุกเหมือนกันนะศึกรอเนี่ยปี99อ่ะแล้วก็แมตช์การปล้ำแบบไม่มีกติกาชิงแชมป์โลก WWE อันนี้สนุก TBS เจอ Stone Cold No Mercy 99ตอนที่ TBS ออกมาแรกๆใช่ไหมก็ถือค้อนมาเลย โดยห้ามโดยวินแม็กแมนออกมาห้าม วินแม็กแมนออกมาห้ามว่าห้ามใช้ TBS ก็งงว่ามันนี่เป็นแมตช์ไม่มีกติกาไม่อะไรทำไมถึงห้ามใช้ค้อน โดยทั้งสองคนแมตช์เนี้ยก็อัดกันแบบอัดกันเละพาไปทัวร์คนดูพาไปแบบมีตอนที่สโตนโคเอากล้องถ่ายทอดสดหรือกล้องอะไรที่มันเป็นแบบกล้องยาวๆอะ ที่มันสามารถหมุนแล้วก็กระแทกหน้าได้อะไปกระแทกหน้าทีเบส คนดูก็แบบโอ้ชอบแบบชอบแมตช์นี้อะไรเงี้ย คนดูก็ชอบแมตช์นี้มาก พาไปอัดกับลูกกรงเหล็กพาไปอะไร โดยแมตช์เนี้ยสู้กันไปเรื่อยๆใช่ไหม สโตนโคแกก็แบบปั้มปั้มสนุกอะ จนตอนสุดท้ายเป็นในนี่เป็นเดอะล็อกเดอะล็อกแกโผล่มาจะเล่นงาน จะตีไอ้นี่มั้ง จะตีสโตนโคมั้งหรืออะไรสักอย่างอะ แล้วมัน เอ้ยจะตี Triple H ใช่จะตี Triple H แต่มันพลาดไปโดนสโตนโคจนทำให้ Triple H อะสามารถจับกดสโตนโคไปได้ แล้วก็รู้สึกป้องกันแชมป์หรือได้แชมป์อะจำไม่ได้ละ แล้วก็มีแมตช์ การปล้ำรอยัลรัมเบิล2002ตอนหน้าเป็น Triple H แกบาดเจ็บไปใช่ไหมในพฤษภาคม 2001 ศึกรอที่ว่าปล้ำคู่กับสโตนโคเจอเจริโก้กับคริสเบนวานั่นแหละ Triple H กลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยกลับมาสู้กับสโตนโค สู้ปุ๊บก็มีเคิร์ตแองเกิลขึ้นมามีแบบ ตอนแรกมีเฮอริเคนขึ้นมาก่อนเฮอริเคนขึ้นมาใช่ไหม ก็พยายามจะจับ Triple H กับสโตนโคนั่นแหละเอ้ย Triple H กับ ใครอะที่ว่าจะจับยกอะ น่าจะเป็น Triple H กับสโตนโคจะจับยกแล้วแต่สุดท้ายเฮอริเคนก็ต้อง ถูกแบบ จับเหวี่ยงลงเวที แล้วก็มีตอนสุดท้ายที่เคิร์ตแองเกิล อยู่เดียวๆกับ Triple H ละอยู่เดียวๆกับ Triple H แล้วใช่ไหม เคิร์ตแองเกิลคิดว่าตัวเองแบบชนะแล้วอะแต่ Triple H ก็เล่นงานด้วยท่าแบบ clothesline ลงไปอะจน Triple H ได้แชมป์รอยัลเบอร์ปี 2002 แล้วก็ได้ไปชิงแชมป์โลก เป็น Undisputed กับคริสเจริโก้ในเรสเซิลมาเนีย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ รวมฮิตของ Triple H The King of King นะครับ ผมอาจจะพูดรายละเอียดแมตช์ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคก็อยากให้เพื่อนๆลองแบบซื้อมาเก็บสะสมหรือว่าลองไปดูนะครับ เดี๋ยวชุดที่ 2 ก็คงตามมา มันมีแมตช์ไอเนี้ย Street Fight เจอ